ผงบางขุนพรหมทั้งหมดเลยนะคะเป็นผงสมเด็จโตแท้ๆนะคะ
ทั้งหมดเลยครับ ใช่ครับ
ที่เห็น แต่ว่าปกติเขาก็ไม่ได้ไปขูดเลย
ไม่ได้ฝน คุณลุงเขาฝนด้วยความอยากดูผมก็เลยขอสององค์นี้เข้ามาแต่จริงๆหลังๆนะผมเคยเอาพิมพ์นี้ไปเขียนลงในนิตยสารลานโพขอเอ่ยถึงนิตยสารลานโพนิดนึง
ค่ะ อันนี้ ค่ะ
ผมเคยไปลงอยู่ในนิตยสารลานโพคนชอบมากเลย
อ๋อแบบนี้เหรอคะ
ใช่เพราะว่าคนเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ Amazing ตรงที่ว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นพระสมเด็จ แต่ถ้าการต้องการโชว์เนื้อคำว่าโชว์เนื้อในที่นี้คือโชว์เนื้อผงบางขุนพรหมกูเก่า
อ่า อืม
ซึ่ง ไปหาที่ไหนไม่ได้ละ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพอเขาบอกเวลาส่องเนี่ยพระสาเซียนเขาบอกโอ้โหยิ่งส่องยิ่งมัน
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในรายการ Legend Insight ตำนานรอบตัวกับรังสิมันต์นะคะ ก็ต่อเนื่องกันจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ เรื่องราววัตถุมงคลของหลวงปู่ลำภูก็ยังไม่จบนะคะ ก็ยังอยู่กับคุณเก่ง รางน้ำค่ะ ที่ติดค้างกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่คุณเก่งเล่าค้างเอาไว้ที่เรื่องราวเหรียญที่คุณเก่งบอกว่าสำหรับสุภาพสตรีแล้วก็เด็กเล็กๆนะคะ ที่จะมานำเสนอกันวันนี้ก็ไปติดตามรับชมกันต่อเลยค่ะว่าเหรียญที่คุณเก่งจะนำเสนอนั้นจะเป็นรุ่นอะไรอย่างไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ท้ายคลิปมีแจกรางวัลเหมือนเดิม ดูให้จบคลิปนะคะคุณผู้ชม ไปชมกันเลยค่ะ
ถัดมาผมขอเอาพิมพ์ย่อยๆเอาใจผู้หญิงและเด็ก เอาใจผู้หญิงและเด็กก่อน
สาวๆเดี๋ยวนี้ก็นิยมบูชาพระเครื่องกันเยอะนะคะ
ใช่ เยอะมากผมกล้าพูดเลยว่าเยอะมาก
เยอะมาก
พิมพ์เล็กๆกับพิมพ์พิเศษ
อันนี้นี่ที่ว่าสร้างก็น้อยหาก็ยากใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับ พิมพ์สายญาติหลวงพ่อลำพูประมาณ70กว่าองค์แต่ถามว่านะตอนนี้ที่เห็นยังเห็นไม่ถึง20องค์เลย
พิมพ์ใส่ยาก ค่ะ
ครับใครเจอที่ไหนพิมพ์นี้นะครับดูให้ดีเพราะว่าถามว่าพิมพ์นี้ ต้องบอกอย่างนี้พระหลวงพ่อลำพูเนี่ยด้วยความที่หลวงพ่อลำพู ตอนมาเป็นรองเจ้าวาดที่วัดใหม่อมตรสวัดบางขุนพรหม
ค่ะ
ท่านเนี่ย ได้ไปเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระพุทธโฆษาเจริญ เลยตอนนั้นท่านเขาเรียกว่าอะไรไปเรียนนักธรรมกับสมเด็จพระพุทธโฆษาเจริญ
ค่ะ
แต่ไปมาท่านก็เลยครับไปได้วิชาช่างในการทำพระกับสมเด็จพระพุทธโฆษาเจริญมา
อืม
ก็ อย่างที่บอกพระหลวงพ่อลำพูเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เพราะท่านเป็นช่างท่านจะแกะพิมพ์เกาพิมพ์อยู่ตลอดฉะนั้นพิมพ์ของท่านเนี่ยจะไม่เหมือนหลวงพ่อองค์อื่นคือหลวงพ่อองค์อื่นเนี่ยอาจจะจ้างช่างทำหรืออาจจะแกะหรืออาจจะถอด
ค่ะ
แต่หลวงพ่อลำพูอ่ะ แกะเองถอดเองแล้วก็เกาพิมพ์ พิมพ์บางอย่างเกาพิมพ์เดี๋ยวนำเสนอพิมพ์หน่อย พิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลำพูมีสองพิมพ์นี้เอาพิมพ์นี้ก่อนคุณดาวครับถือโชว์ให้หน่อย ครับผม สองพิมพ์นี้ ถ้าคนเล่นพระมองจะมองว่าเอ๊ะทำไมสมเด็จรุ่นนี้หรือสมเด็จทั้งสององค์นี้โอ้โหองค์ใหญ่จังหรือ องค์อ้วนจัง
อ่า
เป็นความตั้งใจของหลวงพ่อลำภูครับ พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์สมเด็จพิมพ์ใหญ่ล่ำหลวงปู่ลำภูปี02ถามว่าเหตุใดหลวงพ่อลำภูถึงอยากให้เป็นอย่างนี้หลวงพ่อลำภูบอกเห็นพระสมเด็จมามากมาย ท่านผอม
จะบางๆนะคะ
ไม่สมบูรณ์ครับไม่สมบูรณ์ท่านก็เลยเหมือนกับมีความต้องการให้พระเนี่ย
อวบหน่อยดีกว่า
อวบสมบูรณ์เพราะก็ต้องการให้แบบว่าใครที่บูชาแล้วอุดมสมบูรณ์
ค่ะ อืม
ครับก็เลยแกะพิมพ์นี้ขึ้นมา นี่หลวงปู่ลำภูท่านแกะเองนะครับพิมพ์นี้เป็นเขาเรียกพิมพ์ใหญ่ล่ำพิมพ์นี้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลำภูเลยเพราะไม่มีใครทำ
อืม ค่ะ อืม
ไม่ค่อยมีใครทำพระองค์ใหญ่
และที่เห็นเป็นรอย
เป็นรอยนี่คือลงกู่ต้นโพ
นี่ อ๋ออันนี้คือกูต้นโพด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่พระหลวงพ่อลำภูเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าพระหลวงพ่อลำภูเนี่ย จะต้องแยกแยะหน่อยแต่ละพิมพ์เนี่ยจะมีทั้งแจกมือ กู่ตุ่มน้ำมนต์และกู่ต้นโพ
มีหลายกลุ่
พระทุกพิมพ์ของหลวงพ่อลำภูจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดแต่ถามว่าค่าความนิยมเนี่ย จะเล่นกู่ต้นโพนิยมอันดับหนึ่งเพราะว่า
ทำไมคะ
กู่ต้นโพเนี่ยมันเป็นพิมพ์ที่ ลงกู่เดียวกับหลังยันแดง
อ่า
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ลองมาเป็นกู่ตุ่มน้ำมนต์แล้วก็เป็นพระแจกมือ
อืม
ครับผม นี่ที่ผ่านมาแล้วพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อลำภูอีกพิมพ์หนึ่งก็คือพิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์ใหญ่พระประธาน พิมพ์ใหญ่พระประธาน
โอ้ให้คุณเก่งถือโชว์เลยก็ได้ค่ะ
คุณดาวช่วยถือด้วยครับ ถามว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย ทำไมถึง เป็นพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ ก็อย่างที่บอกครับด้วยความที่ว่าหลวงพ่อลำภูเนี่ย เป็นช่างในตัวด้วย ตอนที่ท่านถอดพิมพ์พระประธานเนี่ย ท่านก็เกาพิมพ์คำว่าเกาพิมพ์เนี่ยก็คือขุดพิมพ์ให้มันลึกขึ้น
อ่า
พอเซาะไปเซาะมาเนี่ย ตอนนั้นเซาะร่องผ่าหวาย เดี๋ยวให้ทางทีมงานถ่ายให้ชัดๆจะเห็นว่ามีขีดตรงนี้อยู่หนึ่งขีดก็คือตอนหลวงพ่อลำภูเซาะร่องผ่าหวายอะไอ้มีดเซาะเนี่ยมันไปโดนสะกิดไปนิดนึงมันเลยเป็นร่องในพิมพ์พอกดออกมาปั๊บมันจะมีเส้นขีดขึ้นมาหนึ่งเส้น เขาเรียกพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ยซุ้มมีขีด ถามว่าพิมพ์เนี้ยเจอที่ไหนซื้อได้ทันทีเลยเพราะอะไรมันเกิดจากความไม่ตั้งใจของหลวงปู่ก็คือพอหลวงปู่เกาพิมพ์เนี่ยมีดไปโดน
ค่ะ
พอกดพิมพ์ขึ้นมามันเลยเขาเรียกว่าตำหนิจุดตายขึ้นมาที่ว่าทำให้ดูง่าย
อ่า
พอดูง่ายเสร็จปั๊บถามว่า ของเก๊ส่วนใหญ่คนนึกไม่ถึงหรือว่าพิมพ์ที่ใกล้เคียงกันเนี่ยจะไม่มีตรงนี้
ค่ะ
เพราะตรงนี้เกิดจากการที่หลวงปู่เกาพิมพ์เซาะพิมพ์ขึ้นมา
โดยไม่ได้ตั้งใจให้เป็นนะคะ
โดยไม่ตั้งใจด้วยความที่มีดมันไปโดน
แต่กลายเป็นของยูนิคไปเลย
ใช่กลายเป็นเขาเรียกว่า จุดตายที่ทำให้เราดูรู้ว่า
ค่ะ
อุ้ยไม่ต้องส่องแล้วนะถ้าเห็นจุดนี้ปั๊บแท้เลยจ
อ่ะจบเลยซื้อเลย
บเลยใช่ครับนี่เลยถึงได้บอกว่าพระหลวงพ่อลำพูเนี่ย ท่านมีเอกลักษณ์ท่านมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ท่านมีเขาเรียกอะไรมีศีลมีอะไรอยู่ในตัว
ค่ะ
เพียงแค่เราจับจุดให้ได้เราเรียนรู้
อืม
เราจะทำให้เราดูง่ายแล้วเจอที่ไหนเนี่ยอย่างที่บอก พิมพ์เนี้ยไม่ได้มีหลังยันแดงนะ
ค่ะเป็นหลังเรียบเนาะ
เป็นหลังเรียบแต่ถามว่าทำไมเราถึงรู้ได้ว่าเป็นพระหลวงพ่อลำพูก็อย่างที่บอกด้วยความที่หลวงพ่อไม่ได้ตั้งใจแต่ทิ้งจุดตายเอาไว้ให้เราดูว่า
ค่ะ
อ๋อพิมพ์นี้ ของหลวงปู่นะอะไรเงี้ย
มีรอยขีด
ครับผม
ค่ะ
เนี่ยครับผมถึงบอกว่าหลวงปู่ลำพูมีความเป็นเอกลักษณ์ในการทำพิมพ์พระ ครับผม
อันนี้เป็นผงบางขุนพรหมทั้งหมดเลยนะคะเป็นผงสมเด็จโตแท้ๆนะคะนี่ที่เห็น
ทั้งหมดเลยครับ ใช่ครับ
แต่ว่าปกติเขาก็ไม่ได้ไปขูดเลย
ไม่ได้ฝน คุณลุงเขาฝนด้วยความอยากดูผมก็เลยขอสององค์นี้เข้ามาแต่จริงๆหลังๆนะผมเคยเอาพิมพ์นี้ไปเขียนลงในนิตยสารลานโพขอเอ่ยถึงนิตยสารลานโพนิดนึง
ค่ะ อ๋อ อันนี้ ค่ะ
ผมเคยไปลงอยู่ในนิตยสารลานโพคนชอบมากเลย
อ๋อแบบนี้เหรอคะ
ใช่เพราะว่าคนเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ Amazing ตรงที่ว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นพระสมเด็จ แต่ถ้าการต้องการโชว์เนื้อคำว่าโชว์เนื้อในที่นี้คือโชว์เนื้อผงบางขุนพรหมกูเก่า
อ่า อืม
ซึ่ง ไปหาที่ไหนไม่ได้ละ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยพอเขาบอกเวลาส่องเนี่ยเขาพระภาษาเซียนเขาบอกโอ้โหยิ่งส่องยิ่งมัน เขาว่ายิ่งส่องยิ่งมันคือโอ้โหยิ่งเห็นเนื้อผงบางขุนพรหมยิ่งเยอะยิ่งแบบ ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อันนี้ก็คือปกติก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะหลังเรียบไม่มีอะไร
ใช่ครับปกติจะเป็นหลังเรียบแบบนี้
ค่ะ
เป็นหลังเรียบแบบตรงนี้
นี่ค่ะ
ครับผม ที่เจ้าของเดิมเขาไปฝนด้วยความอยากรู้ว่ามีเนื้อผงบางขุนพรหมไหม
และผงบางขุนพรหมนี่หลวงปู่หลวงท่านได้มายังไงคะคุณเก่ง
ถามว่าได้มายังไง ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับพระผงบางขุนพรหมเนี่ยด้วยความ ที่หลวงพ่อลำพูเป็นรองเจ้าวาดอยู่วัดบางขุนพรหมนะครับ
ค่ะ
ท่านก็มีส่วนในการดูแลในการเปิดกุ
อ่า
ท่านก็ดูแลช่วยทุกอย่างประกอบกับ เจ้าวาดหลวงปู่เสงท่านให้หลวงพ่อลำพูเป็นคนดูแลรักษาการแทน
อืม
ท่านก็อยู่ดูแลรักษามาทั้งหมดเนี่ยแหละครับแต่ถามว่าที่มาเนี่ยเหมือนกับที่หลวงตาเล่าให้ฟังพระเนี่ย ก็ไม่ได้ตั้งใจอยากจะสร้างหรอก
ค่ะ
แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีเหตุเนาะ
มีเหตุ
มันมีเหตุที่จะต้องทำก็ท่านก็เลยต้องทำมา
ค่ะ
แต่ถามว่า ท่าน ไม่ได้มีเจตนาที่จะครอบครอง
ค่ะ
แต่ท่านมีเจตนาที่ว่าใครทุกคนมาก็จะได้ไป
อืม
เพราะว่าไม่งั้น ใครที่จะมาแล้วอยากจะได้ กำลังทรัพย์ไม่ถึงบ้างหรืออยากจะได้ชิ้นหักมั่งมาขอบูชาชิ้นหักหรืออะไรเนี่ย
อืม
บางครั้งบางทีวัดก็ ไม่ได้แบ่งขายให้หรือบางทีวัด ไม่มีเวลาเพราะว่าพระทุกองค์ ก็ต้องมีกิจของสงฆ์
อ่าค่ะ
ฉะนั้นจะมาอยู่เฝ้าดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้มันคงไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ
ท่านก็เลยตัดสินใจว่าทำพระดีกว่า คราวนี้ใครมาก็ เอาโยมเอาไป เราให้ไปอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของการสร้างวัตถุมงคลแล้วพอทุกคนรู้ว่าอ้าวหลวงพ่อลำพู
ค่ะ
ทำพระแล้วแต่เป็นพระที่มีผงเก่าของบางขุนพรหม คนก็เลยเกิดความศรัทธาและอยากได้
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่า มันไม่ได้สร้างพิมพ์เดียวละ
ค่ะ
มันก็ต้องทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่เพราะถามว่าที่ทำมาเรื่อยๆเพราะอะไรหลวงพ่อลำพูท่านเล็งเห็นว่าพระที่อยู่ในกู่เจดีย์เนี่ย
เอาก็ต้องมีอีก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 ค่ะ
มีหลายพิมพ์
ค่ะ
ท่านก็เลยทำมั่ง ถอดพิมพ์นั้นมาเกาพิมพ์นี้มาแต่งพิมพ์นี้มั่งเพื่อให้เกิดเป็นพิมพ์เหมือนเอาเราไม่ต้องมากเท่าที่ผมนับเนี่ยอย่างพระพิมพ์ใหญ่ของหลวงพ่อลำพูเนี่ยถ้าแยกแยะออกมาเนี่ย ผมแยกได้ถึง14พิมพ์เลยนะ
14เลยเหรอ
14พิมพ์อย่างพิมพ์เส้นได้เนี่ย ที่ผมแยกแยะออกมาได้เนี่ยก็มีอยู่8พิมพ์
โอ้เยอะมาก
ครับแล้วยังมีพิมพ์ที่หลวงปู่ถอดพิมพ์ล้ออีก
ค่ะ
เหมือนอย่างเช่นพิมพ์เกศทะลุซุ้มล้อพิมพ์วรคำ
ค่ะ
แต่อย่างพิมพ์ปกโพเนี่ยก็มีพิมพ์ล้อวัดมฤคทายวันด้วย
อืม
ซึ่งพอดีผมไม่ได้ถือมาให้ดูแต่ถามว่ามีพิมพ์ไหมมีทั้งเนื้อผงและเนื้อผงใบลาน
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเรากลับมาที่ พระเด็กและผู้หญิงนิดนึงเพื่อใครอยากได้
<laughs> ชวน ออกนอกประเด็น
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าชุดจิ๋วแต่แจ๋ว
อ่า
มากด้วยพุทธคุณ
อันนี้มีเหมือนนางกวักนี่ค้าขายดีไหมคะเนี่ยอันนี้
โอ้โหแม่นางกวักเนี่ยนะผมบอกเลย ให้คุณดาวถือสักองค์ก่อน
ให้เลยเหรอคะ
<laughs> ผมบอกเลย เป็นพิมพ์ที่ คนอยากได้มาก
ทำไมอะ
แต่สร้างน้อยหลวงพ่อลำพูสร้างคือถามว่าสร้างน้อยไหมสร้างน้อย แล้วถามว่าทุกวันนี้ เอาลงโชว์ในชมรมหรือในหนังสือยังไม่ครบทุกพิมพ์เลยเพราะพิมพ์แม่นางกวักเนี่ยจริงๆเนี่ยมีที่เราเห็นก็คือที่เราโชว์คือองค์เล็กขนาดผู้หญิงและเด็กห้อยคอ
อืม อุ้ยพอดีเหมาะกับคอดาวเลย
ยังมี ไอ้ยา
<laughs> มันพอดีเลยนะเนี่ย
คุณดาวทักผมนี่ผมไปไม่เป็นเลย
เอาไปเลี่ยมทองสักนิดหนึ่งก็ได้องศาเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะ
สวยขึ้นมาทันทีเลยครับดูดี เราแม่นางกวักต่อ
ไปต่อไม่ถูกเลย
เราเรื่องแม่นางกวักต่อ
อ่าค่ะ
ไม่ได้มีพิมพ์นี้พิมพ์เดียวมีพิมพ์จะลอยแม่นางกวักเนื้อชันหมากด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีพิมพ์ ลอยองค์แม่นางกวักเนื้อลากลักแล้วก็เนื้อไม้โพแต่สองพิมพ์เนี้ย
อืม โอ้เยอะ
ผมเห็นองค์จริงมาแล้วนะ
ค่ะ
แต่ลุงที่เป็นเจ้าของที่ได้กับมือหลวงพ่อลำภูห่วงมากขนาดขอแค่ถ่ายรูปเอามาลงโชว์ยังไม่ยอมให้เลย
ไม่ให้ถ่ายเหรอ
งกเลยพูดนี่พูดออกสื่อเลยบอกงกลุงงกมากครับ <laughs> ผมขอแค่ถ่ายรูปลุงยังไม่ยอมให้ถ่ายรูปเลย แต่ด้วยความที่ว่าถ้าคนค้าขายจะรู้กันโดยตรงเลยว่า
ค่ะ
หลวงปู่เนี่ยท่านเมตตาแล้วประกอบกับผงพุทธคุณของสมเด็จพระจันโตที่อยู่ในนี้ด้วย ทำให้ เกิดความเมตตามาก นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุด พิมพ์ที่หลวงปู่ลำภูชอบแจกที่สุดเลยจริงๆคือพิมพ์จันลอย
นี่ค่ะ
จันลอยหลวงพ่อลำภูจันลอยหลวงพ่อลำภู
มีหลายเนื้อนะคะเนี่ย
มีทั้งหมด3แบบ
ค่ะ
อันดับแรกเลยที่หลวงพ่อลำภูทำใหม่ๆคือจันลอยหลังเรียบ จันลอยหลังเรียบเนี่ยอุ้ยเล่านิดนึงการสร้างเนี่ยไม่ได้ว่าสร้างง่ายนะ
หลังเรียบ
ครับฟังจากหลวงตาเล่าเนี่ย คนช่วยครับเป็นคางคูม <laughs> เพราะหลวงพ่อลำภูแกะแบบเสร็จ
ทำไมล่ะคะ
ตอนแกะแบบเสร็จใช่ไหมครับ พอแกะเสร็จปั๊บหลวงพ่อลำภูจะกดพิมพ์เข้าไป
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยหลวงตาเล่าให้ฟัง หลวงพ่อลำภูเนี่ยจะต้องให้คนตัดกระบอกไม้ซาง
อืม
กระบอกไม้ซางเสร็จแล้วก็มาเหลา ให้ปากมันคม พอเวลากดเป็นพิมพ์พระเสร็จปั๊บเอากระบอกไม้ซางมากด ปุ๊บลงไป
อ่ะ
พอกดลงไปปั๊บเนื้อพระเนี่ยมันจะอยู่ในกระบอกไม้ซาง
ค่ะ
พอเนื้อพระมันอยู่ในกระบอกไม้ซางทำไงเอาออกครับเอาปากเป่าปุ๊บให้พระหลุดออกมา
โอ้
มันเลยเป็นกรรมวิธีที่ ทำยากนิดนึง
ต้องใช้ลมไหมคะต้องพลังปอด
ว่าต้องพอกดออกมาพระมันจะไปอยู่ในกระบอกไม้ซางไงก็ต้องเอาปากเป่าปุ๊บให้พระมันหลุดออกมา
อืม อ้าว
ฉะนั้น รุ่นนี้ เลย ทำไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ
ทำแค่ประมาณ1,000 องค์แต่ละเนื้อเนื้อละ1,000 องค์หลังเรียบ
ที่เห็นเป็น
อันนั้นลงกุ
รอยๆนี่คืออ๋ออ่ะกุ
เป็นคาบกุครับมันจะมีลงกุอย่างที่ผมบอกพระหลวงพ่อลำภูเนี่ยหลวงพ่อลำภูท่านทำไว้ตั้งแต่พ.ศ.
ค่ะ
2502 แล้วเอามาลงกุฝังลงกุต้นโพเนี่ยเมื่อพ.ศ.
เก้าค่ะ
2519 มาเปิดกุอีกทีเมื่อพ.ศ. 2528 ฉะนั้นพระที่สร้างตั้งแต่พ.ศ. 2502 ก็เลยจะมีทั้งลงกุต้นโพกุตุ่มน้ำมนต์แล้วก็แจกมือ
แจกมือ
คือทำคำว่าแจกมือเนี่ยคือเวลาใครไปจังหวะโชคดีหลวงปู่กำลังทำพระเก็บพระก็ หลวงปู่ก็ให้อ่ะเอาไปเอากลับบ้านไปเอาไปบูชานะอะไรเงี้ยก็เลยจะได้แจกมือคำว่าแจกมือก็คือไม่ลงกูอะไรเลย
ไปเลยค่ะ ค่ะ
แต่พระที่เหลือที่เก็บใส่ลังเอาไว้เนี่ยก็จะเอามาลงกูไว้เมื่อพ.ศ.
อืม
2519 เลยเป็นที่มา ตอนหลังพอทำอันนี้หลวงปู่ลำภูเมื่อย ลูกศิษย์บอกอุ้ยหลวงพ่อทำอย่างนี้เมื่อย เอางี้ดีกว่า เอาแผ่นเหล็ก แล้วก็วัดขนาดที่หลวงพ่ออยากได้เอาดอกสว่านเจาะรูเหล็กเอาไว้
ค่ะ
พอเจาะรูเหล็กเอาไว้เสร็จก็ เอาบล็อกกด พอกดออกมาเสร็จ ลูกศิษย์อีกแล้วครับทักหลวงพ่อ หลวงพ่อกดอย่างเงี้ยใครจะรู้พระหลวงพ่อหลวงพ่อบอกอ้าว
ต้องปั๊มหลัง
แล้วทำไงดีอะ
อ่า
หลวงพ่อสมัยก่อนยังไม่ได้ปั๊มหลวงพ่อบอกอ่ะเอางี้เอาก้านธูปมา
อ๋อ
เขียนลำพู
อ๋อ
อ่ะ ดีเว้ย ลูกศิษย์บอกดีหลวงพ่อเนี่ยอย่างเงี้ยใครๆก็รู้พระหลวงพ่อ
โอ้
พอทำไปทำมาหลวงพ่อบอกตายนั่งเขียนอย่างนี้ทุกองค์ตาย
เมื่อยเลย
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรแล้วหลวงพ่อบอกหลวงพ่อก็เลยหยุดก็เลยไม่ได้ทำพิมพ์นี้ก็
ค่ะ
มาทำพิมพ์นี้แทนเมื่อพ.ศ. 2505 พิมพ์นี้เนี่ยทำเมื่อพ.ศ.
สอง
2505 ส่วน2พิมพ์แรกเนี่ยทำเมื่อพ.ศ. 2502 ปี
ค่ะ
02 อันนี้เป็นปี 05 ปี 05 นี่ก็ลูกศิษย์ หลวงพ่อผมขอพิมพ์ไปให้ช่างแกะให้
อืม
ก็แกะเป็นมือโยกกดก็เลยสบายหน่อยแต่พิมพ์นี้ก็จะสร้างเยอะหน่อย
ค่ะ
ครับแต่ว่ามันก็จะเป็นชัดเจนเขียนคำว่าหลวงพ่อลำพูเลย
อันนี้คือปั๊มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เลยเป็นที่มาแต่ถามว่าพุทธคุณมีผงบางขุนพรหมเหมือนกันทั้งหมด
ค่ะ
มีทั้งแจกมือลงกู่ต้นโพลงกู่ตุ่มน้ำมนต์ทั้งหมดใครเจอห้อยได้เลยเพราะว่าอย่างที่ผมเห็นเนี่ยที่ผมห้อยแม้แต่ที่ผมห้อยอยู่ ที่ผมห้อยคออยู่เนี่ย ก็เป็นพระที่ผมได้แต่อันนี้ผมไม่รู้นะแม่กับพ่อผมเล่าให้ฟังก็คือตั้งแต่ตอนผมเกิดหลวงพ่อลำพูท่านก็เหมือนกับมารับขวัญผูกสายสิญจน์ให้ ก็มีพระองค์นี้มาด้วยทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับผมนี่แหละครับ
อืม
มรดกหลวงปู่ลำพูให้เอาไว้ ก็ยังได้อยู่เนาะก็ยังได้อยู่
เรียกว่าให้กับมือได้ไหมคะอันนี้
ไม่รู้ตอนเด็กจำไม่ได้ <laughs> ไม่เกิด มันจำไม่ได้แต่ว่าแม่เก็บไว้ให้แม่กับพ่อเก็บไว้ให้
อืม ค่ะ
ก็เป็นที่มา ส่วนที่เขานิยมกันอีกทีก็คือพิมพ์คะแนนหลวงปู่ลำพู
คะแนนค่ะ
พิมพ์คะแนนหลวงปู่ลำพูก็เหมือนกันครับ พระหลวงปู่ลำพูพิมพ์คะแนนเนี่ยจะมีสองแบบ คือคะแนนลึกกับคะแนนตื้น ที่ผมถืออยู่คือพิมพ์คะแนนลึก ที่คุณดาวถืออยู่เป็นพิมพ์คะแนนตื้น
อันนี้ตื้นเกือบไม่เห็นแล้วค่ะ
ใช่ครับถามว่าต่างกันไหมต่างกันนะครับ เวลาบูชาหรืออะไรดูให้ดีเพราะว่าพิมพ์คะแนนลึกเนี่ยสร้างพ.ศ. 2502 แต่พิมพ์คะแนนตื้นเนี่ยสร้างพ.ศ.
อ๋อ
2524
โอ้ห่างกัน20 กว่าปีนะคะ
22 ปีแต่บางคน
ค่ะ
เขาไม่รู้ก็คือเหมือนกับพิมพ์คะแนนเหมือนกันหรือว่า
อ่า
ต่างกันแต่จริงๆแล้วตอนที่พ.ศ. 2502 จริงๆหลวงพ่อทำเนี่ยคือ คะแนนลึกอย่างเดียว
อืม
ครับผมมาทำคะแนนตื้นเมื่อพ.ศ. 2524 แค่นั้นเอง
ค่ะ
ส่วนพิมพ์พิเศษอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมอยากให้ดูมากเลย พิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์สามเหลี่ยมฐานหมอน พิมพ์สามเหลี่ยมฐานหมอนดาวช่วยผมถือหน่อยครับ พิมพ์สามเหลี่ยมฐานหมอน ถามว่า เขาเรียกว่าอะไรดีเป็นพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของบางขุนพรหมแล้วกัน นะครับ พิมพ์สามเหลี่ยมฐานหมอนเนี่ย จะมีไม่ลงกุ อันนี้คือ ไม่ลงกุของหลวงพ่อลำภูพิมพ์สามเหลี่ยมฐานหมอน แล้วก็องค์นี้ของผมนี่คือ ลงกุตุ่มน้ำมนต์ ส่วนองค์เลี่ยมทองที่คุณดาวถือไว้ องค์นี้ลงกุต้นโพครับ
แน่นอนเลย
ก็อย่างที่ผมบอกพระเนี่ยหลวงพ่อลำภูจะดูได้ก็คือมีแจกมือมีลงกูตุ่มน้ำมนต์มีลงกูต้นโพ
ค่ะ ต้นโพ
ฉะนั้น การเล่นหาราคามันก็จะไล่ตามสเต็ปไป
อ่า
อย่างที่บอกกูต้นโพก็จะนิยมสุดก็จะราคาสูงหน่อย
ค่ะ
ครับผมลองมาก็กูตุ่มน้ำมนต์แล้วก็แจกมือ ครับผมนี่เป็นที่มานี่เป็นที่มา เจอก็เก็บนะครับแต่ถามว่าสามเหลี่ยมฐานหมอนเนี่ย ผมพูดตรงๆนะ ด้วยชมรม ผมเป็นประธานชมรมอยู่ชมรมสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ลำภู มีคนเอามาถามผมแทบทุกวัน แล้วทีมงานผมเนี่ย ก็ช่วยกันตอบแทบทุกคน
อืม
ผมบอกเลย ฐานหมอนหลวงพ่อลำภู มีเอกลักษณ์มีจุดตาย
ค่ะ
แต่ที่เราเห็นหรือที่สมาชิกเอามาถามส่วนใหญ่เนี่ยเก๊ครับ
อ่ะ
เพราะ ส่วนใหญ่ที่เขาได้มามันจะเป็นเก๊กูเจดีเล็กของวัดบางขุนพรหม
อ๋อ
ครับผมคนก็นึกว่าไม่ใช่เจดีย์เล็กบางขุนพรหมก็น่าจะเป็นหลวงพ่อลำภู
อ่า
แต่พอดีก็ไม่ใช่เพราะว่าพิมพ์หลวงพ่อลำภูเนี่ยจะมีเอกลักษณ์
ค่ะ
และพิมพ์เนี่ยไม่ว่าจะ เขาเรียกอะไรไม่ว่าจะกูตุ่มน้ำมนต์กูต้นโพแจกมือ
ค่ะ
ในเมื่อพิมพ์มันก็ต้องเป็นพิมพ์เดียวกันหมดจะเป็นหนีเป็นอย่างอื่นไม่ได้
อ่า
ฉะนั้น จะมีเอกลักษณ์จะมีจุดตายให้เทียบให้ดูฉะนั้น ในชมรมจะมีคนถามกันเยอะมากสำหรับพิมพ์นี้
อืม
ครับผมแต่ถามว่ามีเยอะไหม มีแค่หลักร้อยครับถามว่าร้อยนี่เท่าไหร่ มันในบันทึกหลวงพ่อลำภูเนี่ยท่านไม่ได้เขียนบอกไว้แต่ถามว่า ท่านเขาบอกคร่าวๆไว้ว่าประมาณ 200-300 องค์
อืม
แต่ถามว่าจริงแท้เนี่ยอันนี้ไม่รู้เนาะเพราะว่าในบันทึกไม่ได้เขียนขนาดนั้น
อ่า
ครับผมแล้วก็คำบอกเล่าของหลวงตาเนี่ยสมัยก่อน เวลาเก็บท่านไม่ได้นับ
ค่ะ
ท่านก็เก็บใส่เอาไว้แต่ถามว่าคร่าวๆประมาณก็มีประมาณนั้นเพราะว่าตอนหยิบใส่บาตรเพื่อให้หลวงพ่อลำภูปลุกเสกเนี่ยมันมีอยู่ประมาณนั้น
อืม
แต่ถามว่ามันเป๊ะมันจะไปตกที่ว่า270เท่าไหร่หรือ300เท่าไหร่ มันไม่สามารถระบุได้เพราะว่าเหมือนพระทุกรุ่นนะครับมันไม่สามารถระบุได้ว่าพิมพ์เนี้ยสร้าง1,000
ค่ะ
องค์พิมพ์นี้สร้าง100 องค์ยกเว้นในบันทึกอย่างในบันทึกเนี่ยจะลอยหลังเรียบ หลวงพ่อลำภูบอกไว้ว่า ทำไว้1,000 องค์
ค่ะ
เนื้อละพันก็คือโอเคหลวงพ่อลำภูเขียนเป็นเนื้อละพันแล้วก็คือเนื้อละพัน
อ่า
อันนี้เราก็พูดได้แต่อะไรที่มันไม่อยู่ในบันทึกเราก็ได้บอกว่ามันคือการคาดคะเน ครับผมอันนี้คือที่มา จากนี้ไปเรา เราเอาพิมพ์เอาพระที่ทันหลวงพ่อลำภูแต่เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นพระสมเด็จยุคหลังของหลวงพ่อลำภูดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ในราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ ดีไหมครับคุณดาว
ได้ คุณผู้ชมบอกว่าโอ้โหมาขัดจังหวะอีกแล้วนะคะกำลังฟังเพลินๆเลยก็ขออนุญาตติดค้างกันเอาไว้ติดตามรับชม EP สุดท้ายได้ในสัปดาห์หน้าใน Legend Insight นะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรับฟังคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัลพระสมเด็จที่มีส่วนผสมผงบางขุนพรหมจากวัดไก่จ้นที่เอามาแจกกันอีกแล้วนะคะคำถามของเราก็ง่ายๆค่ะวันนี้นะคะ พระพิมพ์จันลอยหลังเรียบทำไว้เนื้อละจำนวนกี่องค์ค่ะพระพิมพ์จันลอยหลังเรียบทำไว้เนื้อละจำนวนกี่องค์ค่ะคุณเก่งเพิ่งพูดไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะก็เอามาหยิบยกเป็นคำถามได้เลยค่ะใครที่ชมจนจบคลิปก็ตอบได้แน่นอนค่ะก็สามารถพิมพ์คำตอบเอาไว้ได้ในช่องแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะและพบกันใน EP สุดท้าย Legend Insight สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้ดาวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ